ใจแลนอีตอนซาซา ผิวพรางตาคมสมใจ ฉันกำลัง
ยังไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ นักร้องลูกทุ่งสาวของเรานะคะ น้องลำไยไหทองคำค่ะ ตอนนี้โกอินเตอร์ทั้งทีมเลยค่ะ ทั้งนักดนตรีและแดนเซอร์ค่ะ แต่เนื่องจากการเดินทางครั้งนี้นะคะ น้องลำไยมีเวลาไปเพียง 10 วันนะคะ แต่ไป 9 ประเทศ เพราะว่าลำไยก็อยากให้พี่น้องชาวไทยที่ เมตตาหรือว่ารอคอยดูผลงานของเธอได้คุยได้เห็นได้สัมผัสแต่ก็ผิดคิวค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยจากการเดินทางเนาะมันก็หลาย ๆ ประเทศด้วยกัน มันก็อาจจะเดินทางล่าช้าไปหน่อยก็เกิดความเหมือนผิดคิวกันบางอย่างนะคะน้องลำไยก็แสดงสปิริตนะคะในการแสดงคอนเสิร์ตได้อย่างสนุกสนานมากเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ แล้วก็น้องลำไยด้วยนะคะ ที่มีผลงานดีๆ แมวเหมียวเขี้ยวเพชรบันเทิงทีวีและมหานครข่าว ก็จะขอติดตามตลอดไปค่ะ
บังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขา ลอ อยากเป็นผู้สาว